คำนี้แปลว่าอะไรครับ มามะ คำนี้แปลว่าอะไร คำนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ ใครไม่มีเวลากรุณาซื้อตัวนี้พกไว้ตลอดเวลา เนาะเราจะได้มีเวลาสักที คำนี้อ่านออกเสียงว่าโทเก โทเก คนไทยจะได้ยินเป็นโทเกใช่ไหม คนไทยไม่ได้ยินเสียงตัวอีใช่ไหมให้เพื่อนๆจินตนาการว่ามันคือสระเอกอไก่ยอยักษ์กะลันอะ โทเก มันมีเสียงอีอยู่นิดนึงตอนท้ายนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นโทเก โทเก โทเก มันมีอีตอนท้าย โทเก แต่คนไทยจะพูดแค่โทเก โทเก ใช่ไหม มันจะทำให้การออกสำเนียงของเรามันไม่ถูกต้อง มันไม่เหมาะสม มันไม่น่ารัก มันไม่หล่อ มันไม่เท่ มันไม่รวย ดังนั้นเราต้องพูดว่าโทเก ให้มันมียอยักษ์อะไรนิดนึง โทเก โทเก มันจะดูเท่ขึ้นมาเลย โทเกแปลว่านาฬิกาครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา เนาะ